มื้อสามอ่ะสสามมื้อสองคืน
เออ สามมื้อสองคืน
นึกว่าไปเป็นปี
ตากินเป็นตาแซ่บแท้ว่ะ
เดี๋ยวเขา
เด้ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ฮอดแล้ว อุดมไซสบายดีทุกคนมื้อนี้อยู่กับน้ำยิ้มหวานเนาะมื้อนี้น้ำจะพาทุกคนไปเล่นน้ำกัดยอละปา เป็นโอกาสที่แบบดีหลายที่แบบอยากไปหลายเทื่อแต่แบบบ่มีโอกาสได้ไป มื้อนี้ก็แบบมื้อสันวันดีก็คือแบบว่า เป็นมื้อพักผ่อนของเราเนาะก็เลยแบบว่า พาตัวเองแล้วก็ไปพักผ่อนบ่อนที่สงบแบบบ่อนบ่บ่ที่บ่มีหยังให้เราคิดอะนะ สัมภาระเราก็มีบ่นี้ กระเป๋าเดินทาง คู่ใจกับดาวเรืองสิเนาะ ตอนนี้เราก็มาท่าเอื้อยเรายังบ่ทันมีไผเทื่อ คนเดียวเลยจ้า เพียวๆเนาะ วันนั้นเอื้อยเราบอกว่า อันนั้นเด้อ เอื้อยสิไปตั้งแต่เจ็ดโมงพู้นแหละ ตอนนี้ก็จักโมงแล้วตอนนี้ ตอนนี้อั่นแปดโมงละ ยังบ่ทันเห็นไผมาจักคน ก็คือเราฮอดคนเดียวก่อน ก็เลยต้องได้สแกนปี้มานั่งอยู่นี่ท่าเพิ่น นี่ก็ครั้งแรกเนาะที่จะได้ขึ้นรถไฟ ลองขึ้นรถไฟ ไทบ้านนอกบ่เคยขึ้นรถไฟ <laughs> ไปเบิ่งกันเนาะว่าสิเป็นแนวใด อ้าอายเราคนนี้เนาะเป็นคนที่ถ่ายคลิปให้เราเนาะหล่อแฮงเดะเดี๋ยวนี้บ่เห็นโดน เอามาขายยอง
บ่มี
<laughs> เจอกันโดยบังเอิญเนาะป๊าด
เงินบ่มี แม่น ก็ไอ้ย่างเข้ามานี่ก็มาเจอน้ำนี่นี่
โดย
เด่นเด้แนวคนงามเฮ็ดจั่งใดเขาก็ต้องมากวนตีนบาดหนึ่ง
ป๊าขนาดอั่นเราเด่นละอายเดะซั้นน่ะ
ฮะ
ป๊าโธ่
อืม
จั่งซี้แหละ
เอฟ บี ที เอฟบีเค
ฝากฝาก
ก็ได้ปะ
เอ้า ฝากช่องบ่แบบให้เราไปติดตามหม้องใดบ่
เอ้า บ่บ่ฝากเทื่อให้งง
บ่ เอ้า
เออ แต่ว่ากู้สิมาเป็นสายนามคำว่ากู้ความจริงให้เบิ่งของสังค้ม
โอ ย อันนี้ไอ้กู้เด้อ สบายดี เห็นกันเนาะกันยังหล่อหล่อเนาะ
เรื่องปกติ
พู้นน่ะ เด้สบายดี
ดีไอ
ใส่ว่า ใส่ว่าสิมาแต่เห็นหกโมงเจ็ดโมง
เอาซอกคนมาส่งปะ
พวกวงการบันเทิงมันเป็นอันนี้แหละกูละเรื่อง
เอา
<laughs>
พวกเลทเวลานี่อืม
เด้หือ
อืม
ถึกอายเราด่าด่าให้เราแน่
มันต้องเป็นอันนี้แหละ
อ้ายเขามาส่งเวลาไหนเลทมันได้
หือเฮ็ดแนวใดบัดนี้
เห็นปะ
เลทอะไรเลทเท่าใดวะ
<laughs> บ่ได้เลท
ฮะเว้าเรื่อง
คนละเลท
เลทค่าเงินวะหรือว่าเลทเวลา
เลทเวลา
เว้าดีๆ
เด
เออกูละเมื่อย้นะมื้อนี้เออ
เลตแล้วหนึ่ง
คนยังนอนเลย
หากะตื่นบ่
เออ
อุ๊ย
เกือบบ่ฟื้น
ใส่ว่าสิอันสิไปได้สามมือว่าซั่นแหละมึงดูกระเป๋าเขากับกระเป๋าเขาว่าซั่น
บอกบอก
อ้าคือใหญ่แท้
เขาเจ้ากระเป๋าน้อยๆหนึ่งมึงตัวเองดู
บ่เฮากะกะว่าเฮาก็สิไปสองมื้อหนึ่งคืนว่าซั่นแหละ
สองมื้อหนึ่งคืน
บ่สองอิหยังเกาะก็ถือกันตัว
ก็คือสองมื้อสามอ่ะสสามมื้อสองคืน
เออ สามมื้อสองคืน
นึกว่าไปเป็นปี
ละอันแล้วบ่ของอาของของเฮาว่าซั่นแหละ
ปีหนึ่งติ
กะเอาไปอยู่เลยใส่ว่าสิตื่นแต่เช้า
หาอันแท้จริงอันตื่นเช้าแล้วอันมาหาอยู่เฮือนน้อยอันไอเนี่ยหากลับมาฮอดไอเนี่ยไปหาซื้อไวน์อยู่ซื้อ
โอ้ตายแท้ตายแท้ตายแท้ตายคักๆแหละ
แล้วเอาไปมึกแล้วเอาไปมึกกับกุ้งมา
แนวได้นะฮับที่สอบเดี๋ยวนี้แนวได้คือเอามาซาแท้
เลาะซื้อไวน์ซื้อแนวกิน
อ้าบ่ได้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 
ใจ
โอ้เข้าใจว่าโอ้ของมากเขา
ใจ
ขี่รถไฟนะไปเสียเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปขี่รถไฟเนาะไป
แม่นครั้งที่สิบ
อุดมเอาครั้งที่สิบเฮานะครั้งแรกได้ไทยบ้านนอกบ่เคยเข้าหาเข้าเมืองสินะ
บ่ปกติขี่ได้ยนต์
<laughs> แมนแล้วก็รถสองแถวสิเนาะ ตากินเป็นจะแซ่บแท้ว่ะ
เมื่อคืนนี้ไอ้เบิ่งหนังเรานอนนอนตอนกลับไปเนาะ
อืม
ตื่นมาเก้าโมงนอนบ่หลับเบิ่งหนังเกือบหมดเตียง
เฮาเฮานอนสองโมง ตื่นเต้นที่บอกแบบที่ได้เดินขี่รถไฟครั้งแรกโบนอนเลยจ้าไปเซ็ตเคที่อยู่ในกลุ่มกับดาว ตองแตงตองแตงตองแตงอยู่เฮาก็ได้ นี่คือบรรยากาศเนาะจังไหนก็คนมาสานี่นะ
เอ้ายังว่าต้องขอบใจเลยนะดีแล้วดังทันนี่ดีแล้ว
เฮาติ
เออตัวนั่นน่ะ
โอ้
กินบ่ได้กินยังบ่
กินเจ้าได้บ่
โอ้ยใจเย็นเด้อ
ฮะกินเจ้าได้บ่
ได้จ้ะ
เดี๋ยวนี้คือยักเคียวยักหยังเนาะ
กินยังบ่
ถ้าติดตามผลงานเพลงเราเด้อกำลังชีสายไวๆนี้
ค่อยเป็นนางเอก
นางเอกอีพีเด้อนางเอกนะแหมนางเอกไม่เท่าที่นางเอกนะถ้าเบิ่งติดตามว่าเขาจะได้เป็นอันไหนเนี่ยเอ้ย อืมบรรยากาศตอนนี้เราก็ทาฮอด
เวลาน้ำกินกาแฟปะ
นี่เราได้ละขอบใจค่ะอืม
นี่ ตอนนี้ไปแล้ว
ไปอัน
ไปอยู่อุดมไซเลยวันบ่สิไปเป็นสาวอุดมไซแล้วล่าสุด
แม่น ผู้บ่าวอุดมไซสบายดีแม่
<laughs> ได้ได้อ้าย
เอาคนจับแม่
ไปที่ห้างไป เออโดยโดย
เจ้าอันเป็นเลขาเขาเจ้าสิมานั่งจังซี่บ่ได้ได้ไอ้กู้โอ้ยเนาะเนาะ
ว่าถ้าบ่ฮักหลายก็คือสิบ่มาเฮ็ดจังซี่ดอกเด้อ
เลยค่ะ
ขอโทษ
เออเออ
ไปหยอกไอ้เขา
ไป
ลิน
เล่นนะ
เออบ่บ่หยอกแล้วเอาแท้แล้วแล้วแล้วมันสิสนใจไผ
เออ หยอกได้เอาเลยสิเนาะ
ลินกับอ้ายคนไหนรุ่น
เอาแล้วแล้วมันสิสนไผ
โอ้โห ผู้สาวอินเตอร์ so beautiful อันมื้อนี้เนาะได้ขี่รถไฟธรรมดา
มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นแฮงสิเนาะ
บ่เคย
บ้านนอก
จิบเอวไปมาเลย
เอาบ้านนอกนะ ขี่ขี่แต่รถสองแถวเนาะ
จิบเอวมาเลย
บ่
เจ็บแอวได้ตอนนี้
ว่าเทว่ะ
แมนบ่ได้จองความไว้สูงเด้ ถ้าจองความไว้สูงนี่สิไว้อยู่
อยู่บนไหนสนะ
บ่มีอ๋อไปเลยจ้า หลังจากที่นะเขาก็ต่อลงมาทางหลุมเนาะเพื่อจะไปขึ้นรถไฟ
เด้ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ฮอดแล้ว อุดมไซ
ไป
อยู่ใส่เด้ฮอดแล
ฮอดอุดม้ใจแล้วเนาะทุกคน
ว ตอนล้มรอดตายให้ก็ได้ เจ็บกล
นั่งจนเจ็บหลัง
ขี่ครั้งแรกก็จะเจ็บ
ดากจนแข็งคือนะกะไลดากจนลด
กำไรกด
กะไลกะไลดาก
เดี๋ยวอันนั้นโตอันบัดเฮามาเฮาก็คือสิบ่ได้
เอาน่าจะนั่งดีกว่านี้
เออเออ
<laughs> เฮายังสิต่อรถไปอีกเด้นี่
เฮายังต่อรถไปประมาณอีกจักชั่วโมงว่ะ
บ่ฮู้คือกันเดี๋ยวเบิ่งตามตัวจริงเนาะเดี๋ยวไปฮอดว่าสิเป็นแนวใด
โอเค
Let's go
ไปเลยเอื้อยเฮาบอกว่าคันมาเที่ยวอ่ะมันต้องเอาให้เต็มที่
เวลาเรา
แต่ว่ายังบ่ฮอดใส่นะวายนะมืดแล้ว
เอออย่ากัก
จะกักอันรถได้แล้ววะ
ได้แล้ว
ได้แล้วบ่
ก็จะมาหา
ผู้ดีฮอดอันบ่อนพักมันบ่มีแห้งสู้เดี๋ยวเราเบิ่งไปหมด
แม่นบ่นะสมอง
กินเบียร์เอาเนาะเฮาเนาะอีกแล้วเนาะเอ้ยเฮา
จังซี่มันคือเอ้ยว่าเวลา
มันไล่อีกแล้วเฮาอยากถ่ายรูปเว้ย
เมื่อไทย
เขาที่ถ่ายนะไปไปตาจะเบิ่งแม่คนนางเออลืมเออลืมอยู่นี่ว่าซั่นแหละถ่ายรูปเอ้ยสิถ่ายให้ว่าซั่นแหละ
เอา
เอ้ยกูเมาแล้ว
ก็อยากถ่ายให้น้องเนาะ
เอ้ยกูเมาแล้วตา
อเมซอน
อเมซอนสนับสนุนนะ
อยู่เวียงจันทน์ มาฮอดเมืองไซแต่ตัวว่าตัวยังเห็นจอพาเครื่องทุกน้ำดื่มจ้า
แซ่บปะ เออนี่นี่วะ
เออ
ใส่โอ้จบตอนนี้เรากำลังสิย่างไปรถ
ไปต่อรถ
ไปต่อรถแล้วเราสิไปเที่ยวอยู่
ไปที่ไปไปบนพักเฮา
บอนพักเนาะบอนพักเออ
ห่างจากตัวเมืองประมาณ
แต่ย่างก็บ่อันบ่บ่ครึ่งแล้วนะ
บ่
ห่างจากตัวเมืองก็ประมาณ เจ็ดแปดสิบกิโลเนาะ
มาไว้
มาไหว้แล้วเนี่ย